เดี๋ยวอีกประมาณสัก 20 นาทีครับรถไฟจะมานะฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาเที่ยวทางรถไฟสายมรณะนะครับ
ไปจอดก่อน
ที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ทางรถไฟสายมรณะสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนะฮะ และก็กรรมกรชาวเอเชียนะครับ ซึ่ง กองทัพญี่ปุ่นนะครับเป็นคน
เยอะเป็นจุดดำๆเลย
สร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นเส้นทาง ยุทธศาสตร์นะครับผ่านประเทศพม่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆบริเวณนี้ฮะ
เดินก่อน นี่ครับ
ผมได้เอารถมาจอดนะฮะที่ลานจอดรถแล้วก็เดินเข้ามานะครับชมเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ
รถไฟสายมรณะ คือว่า
ใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้เข้ามาก็ประมาณสัก
นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่มา
15 นาทีนะครับก็จะถึง
ใช่ไหมเธอ
เส้นทาง
ไหนอะ
สายมรณะนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
นี่แรก
ปัจจุบันนะครับเส้นทางนี้ก็จะไปสุดอยู่ที่ปลายทางที่บ้านท่าเสานะครับ
ปิดก่อนนะ
หรือสถานีน้ำตกนะครับคือใช้ระยะทางประมาณ 77 กิโลเมตรนะครับ
วิวฮะ วิวติดกับแม่น้ำ
จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจนถึงน้ำตกนะครับ
ไทรโยค
เส้นทางนี้ก็
สวยว่ะ
เป็นเส้นทางที่ ใช้เชลยศึกสร้างแล้วก็ ค่อนข้างจะ ใช้เวลา พอสมควรนะครับ
สวยวิวดี
เพราะว่าใช้ เลาะกับแม่น้ำแควน้อยมานะครับก็เป็น ความคิดอันชาญฉลาดของ
เงียบยังเนี่ย
กองทัพญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่าไม่ผ่า ภูเขาไปนะครับ เพราะว่าถ้าผ่าภูเขาไปเนี่ยจะใช้เวลา ค่อนข้างมากแล้วก็ น่าจะสร้างเสร็จ ไม่ทันในการที่จะต้องใช้งานนะครับ ก็เลยต้องใช้เลาะกับ ริมเขามานะครับกับต้นแม่น้ำแควน้อยมานะครับ เป็นความคิดที่อันฉลาดมากนะครับ
อยู่นี่เอง
และจุดที่นักท่องเที่ยว
เดี๋ยวเดินมาเดิน
สนใจมากที่สุดเลยก็คือ เส้นทางรถไฟสายมรณะ
เขาว่ามีน็อตเนี่ยแหละ
และก็เป็นช่วงโค้งนะครับ
นี่ครับครั้งแรกนะฮะเส้นไฟ
ผ่านถ้ำกระแสมาซึ่งเป็นระยะทางก็ประมาณสัก400
รถไฟ สายมรณะ
เมตรเห็นจะได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินลัดเลาะช่วงนี้รถไฟยังไม่มานะครับเราก็เดินผ่านมาเรื่อยๆครับ
ใช่เลย อุ้ย
จะมีระดับน้ำนะครับค่อนข้างจะสูงมากนะครับเขียนไว้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆระดับน้ำนะครับ15
สองสี่ก็ยังไม่เกิดเลยนะ เกิดได้แล้ว
สิงหา24นี่24นี่คือปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ค่อนข้างจะสูงมากนะครับสำหรับระดับน้ำ
ใช่
ที่เขียนไว้นะครับเพื่อนๆเราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ
รถไฟ ยัง
แต่ตอนนี้รถไฟน่ากลัวน่าใกล้จะมาแล้วครับเราพอรู้เราก็รีบเดินเดินจ้ำกันเลยครับ
สวยนะฮะ
เพื่อไปหลบบริเวณนู้นเลยครับนะครับเดี๋ยวเราไปรอถ่ายรูปกันนะครับ
กับแม่น้ำ ไทรโยคนะ
เพราะจะมีเวลาประมาณ น่าจะประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะครับ รถไฟก็จะผ่านบริเวณนี้นะครับเพื่อน คือค่อนข้างจะใช้ความเร็วน้อยนะครับถ้าขึ้นมาบริเวณ สะพาน สายมรณะบริเวณ ชายเขานี่นะเนี่ยครับเพื่อนๆรถไฟก็เริ่มเคลื่อนขบวนมานะครับ พอถึงบริเวณนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นรถไฟรถไฟจะให้สัญญาณนะครับ จะเปิดบูดมาก่อนนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับได้หลบบริเวณ ที่ทำไว้ให้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเป็นภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามมากนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นระยะเวลาหลายร้อยปีนะครับเส้นทางเส้นนี้ก็ยัง เป็นอมตะนะครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับเราถ่ายนะตอนผมถ่ายนี่ก็รถไฟนี่แทบจะเฉียดผมเลยไปเลยนะฮะเนี่ย ผมยืนถ่ายอยู่บริเวณที่เขา จัดไว้ให้นะครับที่เราหลบรถไฟนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดู นิดเดียวนะครับเพื่อน เกือบถึงเลย นะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับก็นั่งมาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผ่าน เส้นทางเส้นนี้ก็เขาจะจอดให้ลงด้วยนะครับ บริเวณที่ถ้ำกระแสนี่สถานีตรงนี้แล้วก็จะมีอีกสถานีหนึ่งก็คือบ้านท่าเสานะครับหรือปลายทางก็คือ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีครับ